สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ฝนตกแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ โรคที่จะมากับฝนก็จะเป็นพวกกลุ่มไข้หวัดนะ อาหารเป็นพิษ ท้องเสีย ท้องร่วง หรือช่วงนี้ที่คนเป็นกันเยอะก็คือตาแดง เพราะฉะนั้นแล้วดูแลเรื่องความสะอาดล้างมือล้างไม้ให้เรียบร้อย ในทางการแพทย์แผนไทยรักษาตาแดงอย่างไร เราก็ต้องมาดูว่าตาแดงเพราะอะไร ตาแดงเพราะติดเชื้อ ตาแดงเพราะนอนดึก หรือ หลักๆสองกลุ่มนะคะ ถ้าข้างในมันร้อนเนาะหรือมีพิษนะ ถ้าติดเชื้อแผนไทยก็เรียกเป็นพิษ ธาตุไฟกำเริบ กำเริบก็คือเกิน หรือถ้าเรานอนดึกร้อนในไฟในตัวก็สูงอีก เพราะฉะนั้นตาก็จะแดงขึ้นมาได้ ทั้งนั้นในสองกรณีเราก็จะให้ตำรับยาเข้าไปช่วยจากภายใน ทำให้ระบบธาตุไฟมันจูนเข้าสมดุล พวกตาแดงปวดกระบอกตาหรืออะไรพวกนี้ พอธาตุไฟเข้าสู่สมดุล มันก็จะทำให้อาการที่เราเป็นเกี่ยวกับตาแดงมันทุเลาลงได้นะ ทีนี้วิธีการทำความสะอาดตาเบื้องต้นง่ายๆ ถ้า อยู่ในบ้านแล้วฝนตกแบบนี้ยังออกข้างนอกไม่ได้ ก็ใช้น้ำเปล่าสะอาดใส่เกลือไปนิดนึง แล้วก็เอา นิ้ว จุ่มแล้วก็เช็ดตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็เบื้องต้น ส่วนตัว เวลาเตรียมจะเป็นตากุ้งยิง หรือว่า ตาข้างในมันไม่สะอาดหรือเป็นตาแดง หมอก็จะใช้วิธีนี้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น เพราะว่า เกลือ มันมี ฤทธิ์ ที่ ใช้เกี่ยวกับเรื่องฆ่าเชื้อได้ในทางการแพทย์แผนโบราณ ลองปฐมพยาบาลตัวเองเบื้องต้น แต่ที่สำคัญก็คืออย่านอนดึก อุจจาระ ให้ได้ทุกวัน แล้วก็ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ สองถึงสาม ลิตรในช่วงที่อากาศมันร้อน หรืออากาศมันแปรปรวนแบบนี้ แนะนำให้จิบทีละนิดตลอดวันนะคะ สุขภาพดีๆแบบนี้เราก็จะมีการพูดคุยทุกวันอังคารเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งทางช่อง TikTok Doctor Pang หนึ่งศูนย์หนึ่ง ทาง เฟซบุ๊ค Benchaarokaya คลินิก แล้วก็ทาง YouTube Doctor Pang Piramon ก็กดกระดิ่งหรือ follow ไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมตามศาสตร์การแพทย์แผนไทย วันนี้หมอแป้งคลินิกการแพทย์แผนไทย Benchaarokaya ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ